บอลทองเอาใบมาเด้อ
เคยเห็นเรื่องสงสารเนี่ยมันจะเห็นตรงนี้แหละ
อันนี้เขายิงปังเลยป้าป้าป้า เอาหกบาทด้วยแล้วที่ได้แล้วเสีย
ไม่ได้มาเอาอะไร เอาอย่างนั้นนึกว่าหมูว่าเดี๋ยวกินไม่ต้องอะไร
เอาหมอหมอมีเท่านั้นเลยเนาะ
ตามกำลังครับตามกำลัง
ตามกำลัง
ถ้าคุณมีเงินก็ยืมเพื่อฟังก็ได้ดอกทำบุญ ใช่ผมแต่บอกจะไม่ได้ผมห้อยบอกจะไม่ไหลหลุดได้ผม
ลงตรงนี้ก็ได้รถคันแดงอ่ะ
ดีได้เอาบ่อซองเอามาจุก
อันอย่างทำทำดี
เจ้ากับชิวเอา
ขนมปัง
เอามาจากไหนวะ
จะกล้าไปอยู่บ่ล่ะ จะกล้าไปอยู่บ่
พี่บุญหลายเป็นอะไร พี่บุญหลายเป็นอะไร
มันแค่ได้ขึ้นเดียวกัน ไม่ใช่มันมันไปหนึ่งห้าหกศูนย์ห้าศูนย์หนึ่งศูนย์
เรา
หรือว่าได้บอกไปเอาเอาเตากับถ่านมาจุเล่นนะ
ขอยัดพอเรา ขอเลยไปเลย หาเลยเลย
ไฟไข่คือบุออกจ้ะ
เป็นอย่างเลยมาละ โอ้ย
ผมไม่ออกนะ ไม่มีถ่าน
ไม่มีถ่านเลยดิ อันนี้มีถ่าน
ไปหาซื้ออยู่ตามร้านค้า
ถ่านตากบอ่ะ
บอกว่าจะใช้ถ่านตัวนี้มันจะออกไหม
ล้างมือเดี๋ยวได้แหละไม่ออกดอก เฮ้
โอ้ยไม่พามากินแบบนี้
มันมันมาฮอดวันนี้เสียดิ นี่ นกบินเมาอยู่นี่เนี่ย
ในต้นเดียวนี่จะคนทำ อธิษฐานมันนี่
มีลายใบอยู่ว่าที่หนึ่งมีรางวัลเดียว
ขายได้ค่ะเคยบางไทยค่ะ หลังใบเขาก็เลย
ขายข้ามาถามพ่อข้าไม่จักบาทครับ ไม่ละบาทครับ เออ ปิ้งเซ็ตปิ้งเซ็ตยังนิดไม่ละบาทเนาะ พูดคิดไว้นะเอา ตีพ่อข้า
โคตรจะออกมาหา เรื่องงานล่ะ
ขอเบิ่งว่ามันจะได้อยู่หั่น บ่ได้ง่ายบ่ต้องใช้ง่าย
โอ้ยเฮ็ดเฮ็ดเฮ็ดไปสั่งร้าน
อ๋อ
เอามาสั่งโอนรุ่นรุ่น ได้ได้แล้วบ่ได้จับมันจะบาท
บ่มีน้ำพี่หล่า
นี่
บ่น้ำขวด
ก็ต้องเสีย
ต้องมีน้ำขวดบ่มีน้ำมันนั่น เดี๋ยวนี้เอาถ้วยมันกินไปใส่นั่นก็ได้ โคม เช้า
เออมันไม่ได้ชื่อดอกเฉลิมฮะ เฮ้ยมันมีผู้ชายอยู่บ้าน
แต่ว่าก็ดีแต่ว่าก็ดีดอกมันผู้สาวมันมาหากินก็ได้
ถ้าไปตื่นมาเข้าห้องน้ำได้
ไม่ได้นะผมคุณได้ สถานี ป้อม แต่ผมมาเฮ็ดอยู่นี่
คือเกาหลีรถไม่ใกล้รถ ไอ้ใจว่ามันเลย
อืม
ใส่ซองก็น่าขาดมัน มันให้ปากกามันต่างหาก เนี่ยมันเก่งว่าปากกาว่า
กูกายอยู่ก็ นี่อยู่ใส่มันเร็วเลยเนาะ กระดาษที่บาง
ทำบุญพร้อม ทอดกฐิน
นั่นละมาหน่อยนั่นละมาหน่อยโทษ
นี่ครับมันผมถามร้านเขามันมี
ครับผมอยู่จุดเดียวครับ
เจ้าที่ตำรวจสภ.กุดบากนะครับ ออกตรวจพื้นที่ตอนกลางคืนนะครับ แวะทักทาย กู้ภัยราชสีห์ภูพานนะครับ จุดทางเข้ากุดไหนะครับ
เฮ็ดนั่งเลยนั่งกินอย่างเดียว
ผมเห็นนะคะความรู้สึกว่า
เอาตักใส่ถุงเลยนี่
ของพวกเราเห็นเด็กกันนะ
นี่นะมาเอาอันนี้เจ้า